สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า ผมเดินทางมากับรถไฟฟ้า BTS นะครับ ก็มาลงที่สถานีศาลาแดง วันนี้ก็มีคลิปอยู่คลิปหนึ่งนะครับ ที่ต้องไปถ่ายแถวแถวคลองคลองหนึ่ง เผอิญว่าผ่านมานะครับ ตรงโครงการดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนะ ผมก็จึงแวะถ่ายคลิปให้ผู้ชมได้รับทราบความคืบหน้ากันนะครับ วันที่ 4 นี้ก็จะเปิดแล้วนะ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพาร์ค ตรงนี้ก็จะเป็นสกายวอล์กนะครับ ที่เชื่อมรถไฟฟ้า BTS ไปที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพาร์คนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับ ผมมาตอนนี้ก็เป็นวันที่ 2 นะ เหลือเวลาอีกวัน 2 วันนะครับ ที่ทางศูนย์การค้าจะเปิดนะครับ ก็เร่งหน้าดูนะ ทางผู้รับจ้างนะครับ เร่งหน้าดูเลย ตอนนี้ในส่วนหลังคาเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็แผงกั้นด้านข้างก็เสร็จแล้วนะครับ ดูเหมือนกำลังปูพื้นอยู่ ตอนนี้เร่งปูพื้นอยู่ สกายวอล์กของ BTS นะครับ สถานีศาลาแดงนะ ก็จะไปเชื่อมอาคารนะครับ ในชั้น L1 ของศูนย์การค้าเซ็นทรัลพาร์ค เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาเดินดูด้านในเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เขามีการจัดร้านอยู่นะ ไม่เป็นไรนะครับ พาดูบรรยากาศก่อนที่จะเปิดอย่างเป็นทางการในวันที่ 4 เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูก่อนนะครับ อาจจะเดินไม่ทั่วนะ เพราะว่าบางจุดก็เดินเข้าไปไม่ได้นะครับ มีก่อสร้างมีปรับปรุงมีตกแต่งร้านกันอยู่ ก็อาจจะค่ำสักหน่อยนะครับเผอิญว่าผมไปถ่ายคลิปมานะครับ มันเป็นสถานที่โล่งนะครับ ต้องถ่ายก่อนเดี๋ยวแสงจะหมดนะ ก็เลยมาถ่ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ศูนย์การค้าก็มืดพอดี แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าศูนย์การค้านะครับ ก็เป็นส่วนที่
เดินผ่านไป
อยู่ภายในอยู่แล้วนะครับ ถ่ายกลางคืนก็ไม่มีปัญหา
นี่เป็น
ตรงนี้นะครับเข้ามาจากถนนสีลมนะ
ทาง
ถ้าเกิดเราเข้ามานะครับ ด้านขวาก็จะเป็นที่จอดรถนะ ส่วนทางเข้าห้างนะครับ ก็อยู่ด้านซ้ายก็จะผ่านออฟฟิศก่อนนะครับสำนักงานออฟฟิศผ่านออฟฟิศมานะครับ เดินมาเรื่อยๆนะ ด้านบนที่เห็นก็คือสกายวอล์กนะครับเขาจะไปเชื่อม ในชั้น LG ของศูนย์การค้า เดี๋ยวผมเดินไปตรงนี้นะ ผ่านสำนักงานออฟฟิศไปนะครับ เดินเข้าไปตรงนี้ จะมีทางเข้า ตอนนี้ก็เดินเข้ามาแล้วนะครับ ก็ยังไม่เรียบร้อยนะ ตอนนี้มีการตกแต่งบางส่วนอยู่นะครับ เดี๋ยวผมพาดูบรรยากาศนะ ภายในนะครับ แต่ว่าอาจจะดูไม่ทั้งหมดนะ เนื่องจากว่าเขายังไม่เสร็จนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงการตกแต่งร้านค้าต่างๆ บางร้านก็เสร็จแล้วนะครับ บางร้านก็ยังตกแต่งอยู่ ร้านทองสมิธนะครับ รู้สึกร้านนี้เขาเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมพาดูบรรยากาศตามชั้นต่างๆนะ ก็มีทั้งหมด 5 6 7 ชั้นเนี่ยแหละนะครับ เดี๋ยวผมพาดูเป็นตัวอย่างสักหน่อยหนึ่งนะครับ วันเปิดจริงนะครับ เดี๋ยวผมมาถ่ายรีวิวแบบเต็มๆให้ดูเลยนะครับ ตั้งแต่ชั้นใต้ดินเลยนะ ขึ้นมา ถึงชั้นบนนะครับว่ามีอะไรบ้าง วันนี้เรามาดู บรรยากาศนะครับ การตกแต่งร้านแล้วกันนะ แล้วก็บางส่วนของศูนย์การค้าเซ็นทรัลพาร์คนะครับ ที่จะเปิด วันที่ 4 ที่จะถึงนี้นะครับ ก็เข้ามานะครับ ชั้นนี้ก็คือชั้น G นะ ชั้น G ก็คือชั้นระดับดินนะครับ ระดับถนนเลย ด้านหน้าก็มีพามเบอร์เกอร์นะครับ ร้านที่อยู่บริเวณนี้นะครับ ในชั้น G นะเท่าที่ดูก็คือร้านที่เป็นแบบ ร้านอาหารนะครับ เจ้าดังต่างๆนะ ที่มาเปิดกันอยู่นะครับ จะอยู่ชั้น G นะ ชั้นนี้ก็จะมีร้านอาหารทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ จากชั้น G นะครับ ขึ้นไปก็จะเป็น L1 เขาก็จะจัดนะครับ อย่างระดับถนนขึ้นไปนะ ก็จะมีชั้น G L1 L2 L3 L4 อะไรพวกนี้นะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆนะ ส่วนชั้นใต้ดินเนี่ยก็จะต่ำลงมาจากชั้น G ก็จะเป็น LG แล้วก็ B1 B2 B3 นะครับ อันนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็มาเจอร้านป๊อปมาร์ทนะครับ ป๊อปมาร์ทเนี่ยก็เป็นร้านขายของแบบขายของเล่นนะ พวกตุ๊กตาต่างๆ พวก figure เนี่ยนะครับ จากประเทศจีน L1 นี่จะเป็นเกี่ยวกับขายของที่ระลึกพวกตุ๊กตา ของเบตเตเล็ตนะครับ อันนี้ก็มี เป็นรูปเหมือนตัวการ์ตูนวางอยู่นะ มีผมมองดูเป็นปลาหมึกนะสีส้มๆเนี่ยน่าจะเป็นปลาหมึก ด้านขวาตรงนี้นะครับเป็นชั้นที่เชื่อมกับสกายวอล์กนะที่ผมถ่ายเมื่อช่วงเย็นๆนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเร่งก่อสร้างอยู่นะครับตรงนี้ก็จะไปเชื่อมต่อกับ BTS เลยนะครับสถานีสารแดงนะเราก็เดินมาจาก BTS ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เปิดนะเขาปิดอยู่นะครับผมไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้จะเปิดได้หรือเปล่านะวันที่3นะ ตอนนี้ก็เร่งอยู่นะครับ เขาจะเปิดแล้วก็ทะลุเลยเชื่อม BTS นะครับแล้วก็เดินมาที่ห้างเซ็นทรัลพาร์ค ก็จะมาตรงกับชั้น L1 นะครับ ผมเดินขึ้นมาแล้วนะครับลงไปก็เป็นชั้น G ด้านนี้เป็นลิฟต์โดยสาร ลิฟต์โดยสารก็มีบอกทางขึ้นลงนะครับ ตามสุดนี้ก็เป็น B3 เลยนะ B3 B2 B1 แล้วก็ชั้น G ระดับถนนนะครับแล้วก็มา L1 L2 L3 เนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นลิฟต์โดยสารมีซ้ายขวา ก็เป็นบรรยากาศในชั้น L1 นะครับเดี๋ยวผมพาขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง ก็เป็นบรรยากาศในชั้น L2 นะครับ L2 นี่ก็จะเป็นพวกแฟชั่นนะเสื้อผ้ารองเท้านะครับ ก็มีบางร้านนะครับอาจจะยังไม่เปิดช่วงนี้นะ คืออาจจะไปเปิดนะครับอาจจะเดือนหน้าหรือเดือนถัดไปนะ มีบางร้านนะครับที่ยังไม่พร้อม บางร้านก็อาจจะเปิดวันที่4นะครับ ด้านบนนี้ก็มีขายเสื้อผ้า ขายกระเป๋านะครับขายเข็มขัดรองเท้า เดี๋ยวผม เดินเข้าไปดูร้านนี้เขา ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเปิดวันที่ 4 ร้านนี้ อันนี้ก็ขาย กระเป๋านะครับเป็นแบบแฟชั่นนะ เป็นกระเป๋าสะพายนะครับ ก็ยังตกแต่งกันอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นเสื้อผ้านะครับ ร้านค้าต่างๆนะครับก็เร่งจัดพื้นที่จัดร้าน ให้เสร็จก่อนในวันที่ 4 เพื่อที่จะเปิดให้บริการนะครับ จากชั้น L2 นะครับเดี๋ยวผมขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง ด้านบนก็จะเป็น L3 นะครับ คือบันไดตอนนี้เขายังไม่เปิดใช้นะครับคือบันไดเลื่อนยังไม่เปิดผมก็ต้องเดินไปเรื่อยๆนะคือบางตัวมันก็เปิดแล้วนะครับบางตัวมันก็ไม่เปิด ถ่ายให้ดูรอบๆนะครับ นี่นะครับเป็นบรรยากาศนะ บนชั้น 3 นะครับ ก็เป็นบรรยากาศบนชั้น L3 ก็จำหน่ายเสื้อผ้านะครับแบรนด์ดังต่างๆ อันนี้ก็ร้านคิสนะครับ ก็จัดเสร็จแล้วนะครับจัดเสร็จแล้วพร้อมให้บริการ บางร้านก็ยังไม่เสร็จนะครับบางร้านก็เสร็จแบบ 100% แล้ว
New Balance
ร้านนี้เขาขายแฟชั่นนะครับมีเสื้อผ้า มีรองเท้าอันนี้ร้านวิลสัน วิลสันนี่แบรนด์ก็อยู่นานแล้วนะครับเป็นแบรนด์เก่าแก่เลยนะ ผมเห็นมานานมากเลยนะ ผมว่า
ชั้น L3 นะครับ
40-50 ปีแล้ววิลสันเนี่ย
ขึ้นไปชั้นหนึ่ง
เดี๋ยวขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ จาก L3 นะครับขึ้นไป L4 มาดูว่า L4 มีอะไรบ้างนะครับ ขึ้นมาก็เจอบิ๊กคาเมล่าเลย ชั้น L4 เนี่ยน่าจะเป็นของผลิตภัณฑ์นะครับ เกี่ยวกับ IT นะ IT คอมพิวเตอร์นะครับพวกสมาร์ทโฟน ค่ายดังๆบริษัทดังๆ AIS True อะไรพวกนี้นะครับก็จะอยู่ในชั้น L4 ก็จะจำหน่ายโทรศัพท์นะครับมีหลายยี่ห้อนะ มี vivo มี Xiaomi อันนี้นะครับมีบูธของ vivo ก็มีหลายร้านที่เร่งตกแต่งอยู่นะครับแล้วก็มีหลายร้านที่เขาเสร็จแล้วนะ พร้อมให้บริการนะครับ นี่ครับด้านขวาสุดนะ มีเสี่ยวหมีมีหัวเว่ยนะครับอันนี้ก็ผลิตภัณฑ์ของมีซัมซุง มีวัตสันนะครับ อันนี้ดูแล้วเป็นร้านเกี่ยวกับเครื่องสำอางนะครับ อันนี้ก็เป็น ของวสันต์ เลยไปหน่อยเหลืองๆนะครับน่าจะเป็นอุปกรณ์ไอทีเป็นแบนาน่านะ เดี๋ยวผมมาเจอตรงนี้ดูก่อนนะเป็นเขาขายเกี่ยวกับพวก figure นะครับ มีหุ่นตัวเบ้อเริ่มเลยนะ ข้างในติดไฟด้วย นี่นะครับแบนาน่านะ ด้านบนยังมีขึ้นไปอีกนะครับเดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวพอแค่ชั้นนี้ก่อนนะครับเดี๋ยววันจริงมาเปิดเดี๋ยวผมรีวิวดีกว่านะบรรยากาศที่คนเข้ามาในศูนย์การค้านะครับอีกวันสองวันนะ จากผมลงคลิปเนี่ยคงจะเหลืออีกสักวันสองวัน นะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศจริงๆเลยจะพาเดินดูด้านบนสุดเลย อันนี้ก็เป็นร้านเกี่ยวกับพวกคล้ายๆตัวการ์ตูนของเล่นนะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับด้านในของศูนย์การค้าเซ็นทรัล พาร์คนะ ก็เป็นช่วงที่ร้านค้ากำลัง เร่งปรับปรุงอยู่นะครับเพื่อให้ทันเปิดในวันที่ 4 กันยายน 2568 นะครับ ก็นำคลิปนะครับบรรยากาศ ผมก็ผ่านมานะครับจริงๆก็ไปถ่ายอีกคลิปหนึ่งนะเผอิญว่าผ่านมาคิดว่า ลองเข้ามาถ่ายคลิปนะครับให้ท่านผู้ชมได้ เห็นบรรยากาศนะครับก่อนที่จะเปิด ว่าเขา ทำกันอย่างไรนะครับตกแต่งร้านไปถึงไหนแล้วนะพร้อมจะเปิดในวันที่ 4 กันยายน ที่จะถึงนี้หรือเปล่านะครับ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและขอบคุณท่านที่ให้การสนับสนุนช่อง VP มีเรื่องเล่าพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ